มันนี่ทำให้หนูทึ่งมากนะพี่แนนนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อีปอบเหลืองโอ้กูก็ตกใจเนาะ <laughs> สวัสดีนี่สวัสดีดีๆอยู่นะ ตอนสวัสดีนี่สวัสดี เอฟ ซี ตัวเอง สวัสดีจบ อีปอบเหลือง หน้านี่เปลี่ยนไปทันที <laughs> หนูทึ่งในความสามารถมันเปลี่ยนหน้าได้เร็วมาก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แล้วพอตอนพูดอีปอบเหลืองนี่นะเร็วมากเลย <laughs> พี่มารี จริงค่ะพี่นาฏ มันคงคิดว่าคำหยาบที่มันไปหามาสรรหามาแต่ละวันนี่ไม่รู้มันทำงานอะไรนอกจากไปหาคำหยาบมา <laughs> เจ๊ฟันจอบใช่ไหม นอกจากเท้ามันจะเป็นเท้าแบบกีบแล้วฟันมันยังเป็นแบบกีบอีกนะ <laughs> อีฟันกีบ อีแขวกีบ <laughs> มึงนี่สรรหาพูดแต่คนอื่นนะ <laughs> พี่ลิโป้ อืม จริงพี่ นอกจากตีนกีบแล้วมึงนี่ แข้วก็ยังกีบอีกนะ แข้วมึงนี่มึง มึงไปไปไปศัลยกรรม มึงไปดัดฟัน มึงไปทำอะไรให้มันหยุดขี่กันได้แล้ว ฟันมึงนี่มันขี่กันอยู่อย่างนี้นะ อธิบายยังไงดี มันคว่ำกัน มันขี่กันอ่ะ ฟันหน้ามันอ่ะ เออ กูว่าให้ผัวมึงเอานิ้วเท้าเขี่ยออกหน่อยนึง ปากไม่ดี <laughs>
<laughs>
ป้ายานเป็นปอบเหรอ มันมีคนตั้งให้น่ะ อีโสโครกมันตั้งให้น่ะ สวัสดีค่ะ มันขึ้นไลฟ์มาปุ๊บกดจิ้มปั๊บ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อีปอบเหลือง กูก็ตกใจเนาะ กูก็ไม่คิดว่ามึงจะ มึงก็ไม่คิดจะอารัมภบทบ้างเหรอ เวลาจะคุยนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี มึงนี่หงายหลังตึงไปหลายคนนะ แม่แม่ของมึงนี่กูว่าช็อกมี มีคนช็อกนะ แม่แพรวาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ซัดเลยอีปอบเหลืองเลย มึงนี่ไม่มีการอารัมภบทอะไรเลย <laughs> ใช่พี่นัท เราไม่ได้บล็อกมันแต่มันบล็อกเราพี่ เราไปไม่ได้ เออ <laughs> ใช่ไม่เท้าความไม่อารัมภบทไม่อะไรเลย แหม ขึ้นไลฟ์มานี่นั่งด่าเขาอีปอบเหลือง อีปอบเหลือง มึงคือกระสือก็ยังไม่มีใครว่ามึงเลย มึงนี่กระสือชัดๆ คนอะไรวะ เห็นคนอื่นเป็นปอบนี่มีแต่มองไปข้างหน้าอย่างเดียว มองแต่คนอื่นแต่ละวันนี่ มองแต่คนอื่นอย่างเดียวเลย บ้านไม่มีกระจกเลย ตัวมึงนี่เหมือนกระสือนี่ยังไม่สำนึก ขึ้นไลฟ์มากดไลค์ปุ๊บ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อีปอบเหลือง ตีนจุ่มอย่างนั้น ตีนจุ่มอย่างนี้ ทีมึงอะตีนกีบมึงไม่เห็นใครว่ามึงเลย <laughs> ระวังมึงจะเจอตีนจุ้มแล้วเป็นราชสีห์นะเว้ย แล้วมึงจะเจอนางเสือดาวเข้า มึงอย่าคิดว่าตีนจุ้มมันมีแต่หมานะ มึงไปเจอตีนจุ้มเสือดาวแล้วมึงจะหนาว อีปอบ <laughs> ใช่ไหม ตัวเองอะลากไส้ออกมายังกะกระสือนี่ยังไม่สำนึก ขึ้นไลฟ์มาไปบอกคนนั้นไปพูดคนนั้นเป็นปอบเป็นอะไรคนเลวคนไม่ดีชี้ไปหมดเลย ที่บ้านไม่มีกระจกหรือไง คนอะไรวะ <laughs> พี่สาวบางนาสวัสดีค่ะ อืม จริงค่ะแม่ป๋อ หนูนี่ทึ่งในในความกล้าของมันเลยนะ หนูทึ่งในความกล้าของมัน ทึ่งในความสามารถของมัน ทึ่งในความหน้าด้านของมันด้วย คนอะไรวะ ด่าด้วยความสามารถปหก อื้อหือ อีตีนจุ้มอย่างนั้น ตีนจุ้มอย่างนี้ อีตีนกีบ <laughs> กูด่ามึงบ้าง <laughs> เนาะพี่ประจักษ์ <laughs> หนูก็ไปฟังมันผ่านช่องแม่ยานแหละ ถ้าแม่ยานไม่ตัดมาก็ไม่ได้ดูหรอก ที่มึงตีนกีบ มึงไม่สำนึก มึงก้มลองตีนมึงนะ เล็บนิ้วโป้งมึงกับนิ้วชี้มึงอะมันคีบกันอยู่อย่างนี้ อีตีนกีบ <laughs> แหม อะไรอะไรก็เหมือนกันทุกอย่าง หน้าตาผิวพรรณเพศ เหมือน เหมือนกันกับแม่ยานทุกอย่าง แล้วมึงไปว่าเขาอีปอบเหลือง แล้วมึงมันปอบอะไรวะ <laughs> เออใช่พี่เขาคิดว่ามันไม่มีใครฟ้องมัน <laughs> พี่ปวีณาสวัสดีค่ะ ด่าเขานี่นั่งด่ามั่นอกมั่นใจนะ ตั้งหน้าขึ้นด่าแบบนี้เลย อืม มั่นอกมั่นใจ นั่งไลฟ์ด่าคนนั้น อีนั่นก็เลว อีนี่ก็ไม่ดี อีนู่นก็ไม่ดี อีนี่ก็เหมือนปอบ อีนี่อีฟันเหลือง อีปอบเหลือง อีนั่น อีนี่ มึงนี่ไม่ดีเลย พี่น้องสวัสดีค่ะ พี่น้องคงไม่รู้จักอีปอบเหลืองหรอก ดีนะพี่น้องมาช้านะ พี่ไอ้ ไอ้ปอบเหลืองไม่ใช่คนบ้านเรานะ นู่นมันแถวนู้นน่ะ มันเป็นเพื่อนไอ้กระสือนู่นน่ะ <laughs> มันนี่ทำให้หนูทึ่งมากนะพี่แนนนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อีปอบเหลือง โอ้กูก็ตกใจเนาะ <laughs> สวัสดีนี่สวัสดีดีๆอยู่นะ ตอนสวัสดีนี่สวัสดี เอฟ ซี ตัวเอง สวัสดีจบ อีปอบเหลือง หน้านี่เปลี่ยนไปทันที <laughs> หนูทึ่งในความสามารถมันเปลี่ยนหน้าได้เร็วมาก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แล้วพอตอนพูดอีปอบเหลืองนี่นะเร็วมากเลย <laughs> พี่วารี <chuckles> จริงค่ะพี่นาฏ มันคงคิดว่าคำหยาบที่มันไปหามาสรรหามาแต่ละวันนี่ไม่รู้มันทำงานอะไรนอกจากไปหาคำหยาบมา <chuckles> เจ๊ฟันจอบใช่ไหม นอกจากเท้ามันจะเป็นเท้าแบบกีบแล้วฟันมันยังเป็นแบบกีบอีก <laughs> อีฟันกีบ อีแขวกีบ <chuckles> มึงนี่สรรหาพูดแต่คนอื่นนะ <chuckles> พี่ลิโป้ อืม จริงพี่ นอกจากตีนกีบแล้วมึงนี่ แข้วก็ยังกีบอีกนะ แข้วมึงนี่มึง มึงไปไปไปศัลยกรรม มึงไปดัดฟัน มึงไปทำอะไรให้มันหยุดขี่กันได้แล้ว ฟันมึงนี่มันขี่กันอยู่อย่างนี้นะ อธิบายยังไงดี มันคว่ำกัน มันขี่กันอ่ะ ฟันหน้ามันอ่ะ เออ กูว่าให้ผัวมึงเอานิ้วเท้าเขี่ยออกหน่อยนึง ปากไม่ดี <laughs> คนแบบนี้คือคนกินผัวนะมึงเนี่ยคนกินผัวนะ มึงอย่าสรรหามาว่ากูนะ ให้ผัวมึงเอาเท้าเขี่ยฟันที่มันค่อมกันให้มันเขี่ยที่มันค่อมกันอยู่มันไม่งาม ฟันมึงไม่สวยนะมึงให้ผัวมึงเอาเขี่ยเขี่ยออกหน่อยเอานิ้วโป้งตีนเขี่ยออกให้หน่อย <laughs> ฟันแบบนี้นี่ ฟันคนกินบ้านกินเมืองนะ ฟันคนหากัดบ้านกัดเมืองกัดชาวบ้านชาวช่องครับมึงบอกผัวมึงเอา เอานิ้วโป้งเขี่ยออกให้มึงหน่อยนิ้วโป้งตีนน่ะ <chuckles> ตื่นเช้ามานี่มาหาด่าชาวบงชาวบ้านเขา เขาว่าอะไรตัวก็ยังพอว่าอยู่หรอก มีประเด็นมีปัญหาอะไรกันก็ยังพอว่าอยู่หรอก นี่อะไรวะตั้งกล้องขึ้นมา อีปอบเหลือง โอ้ มึงคงคิดไว้ตั้งแต่มึงนอนอยู่ในห้องนอนมึงเนาะ วันๆนี้ไม่ทำอะไรเลย ไปหามุกอีตีนจุ่มนี่หามาตั้งแต่นู่นตั้งแต่ปีหกสามเพิ่งได้มาพูด <chuckles> <laughs> ด่าได้ตังค์จริงพี่ <chuckles> เหลือเกิน คนอื่นตดนี่เหม็นเหม็นตัวเองตดนี่ไม่เหม็นเลย คนอะไร พี่จินดาหวัดดีค่ะ เห็นไหมว่ากินกาแฟเข้าไปแล้วอะไรมันก็คล่อง ตอนแรกมานี่ง่วงๆนะ พี่ชุติออน พี่หญิงชลา ฮะ กลางคืนละเมอปอบเหลืองหรือเปล่า คือผัวมันอาจจะลุกมาฉี่ตอนตีสองแล้วก็คือผัวมันด่ามันมันเลยฝังใจตื่นเช้ามาก็เลยรีบอีปอบเหลืองระบายออกมาแต่เช้าเลย พี่ยุ พี่มะลิหวัดดีค่ะ คนอะไรนั่งด่าคนอื่น มีปัญหากันมาก่อนก็ไม่ มีประเด็นกันมาก่อนก็ไม่ ไม่เคยเลย นั่งด่าเอาซื่อๆนี่ ฮะ ก็มันเป็นฟันกระต่าย ป้านายถ้าฟันกระต่ายมันเรียงกันแบบเนี้ย นี่ถ้าฟันกระต่ายมันเรียงกันแบบนี้หนูจะไม่ว่าหรอกแต่อันนี้มันมันขี่กันแบบนี้นะแค่หน้ามันน่ะนี่มันขี่กันแบบนี้ป้านายสังเกตดีๆนะให้ทุกคนแคปภาพแล้วดูฟันหน้ามันนะอันบนน่ะมันขี่กันอยู่แบบนี้แค่มันน่ะเออขี่แล้วไม่ใช่ซ้อนกันแบบนี้ดีนะนี่มันซ้อนกันแบบ มัน บ้านหนูเรียกว่าอะไรนะ มันซ้อนกันแล้วมันไม่ทับตรงๆนะเหมือนมันเป๋ด้วยเหมือนมันเซด้วยนะเอออีนี่นะ <laughs> มันไม่ใช่แค่ฟันกระต่ายสวยๆที่มันเรียงกันนะพี่ประกรณ์สวัสดีค่ะ ฮะ มีอะไรเหรอหญิงกล้วยเดี๋ยวเจ๊ประกอบจัดให้อู้เจ๊ขา เจ๊ อีจ้อมมันอยากแปลงเพศค่ะเจ๊คือมันเห็นว่ามันเห็นว่าแม่กล้วยอะขายกระโปรงสวยค่ะตอนนี้แม่กล้วยเอากระโปรงสวยมาขายหลายรอบแล้วแล้วอีจ้อนมันอยากนุ่งกระโปรงแดงค่ะเอามารอบไหนก็ขายเอามารอบไหนก็ขายเวลาพี่ๆเขาซื้อแล้วเขาก็แจกมันก็เอฟไม่ทันคือมันจะมันจะมาซื้อก็ไม่ได้มันจะมาเล่นเกมก็ไม่ได้ไงคะ เจ้ช่วยแจกกระโปรงให้อีจ้อนหน่อยนะมันกำลังจะไปแปลงเพศอยู่ ก็ว่าอยู่ว่าถ้าไม่มีตังไปจ้างหมอศัลยกรรมอะไรพวกนี้ก็เอ่อเวลาจะผสมเนี่ยผสม นั่นอ่ะอืมมันก็ให้ ให้ปศุสัตว์เอานี่หนีบมันหน่อยก็แค่ไม่ต้องเย็บแผลแค่นั้นก็ธรรมชาติแล้วแหละ ก็ใส่กระโปรงแดงได้อยู่ <laughs> พี่ออโปไทยสวัสดีค่ะพี่สมัคคีพี่สวัสดิ์สวัสดีค่ะ เจ๊อย่าลืมจัดการมันนะ ตอนนี้คือฮอร์โมนมันเปลี่ยนแล้วมันก็โวยวายกรีดกราดอะ เดี๋ยวมันออกมากัดคนออกมากัดชาวบ้านเอาไม่อยู่นะต้องช่วยกันนะคะเจ๊ประกอบ อย่าลืมนะตอนนี้กำลังระบาดเลยโรคตุ๊ดระบาดอยู่แถวเนี้ย ตุ๊ดระบาดค่ะแถวเนี้ยแต่ว่าตุ๊ดยังไม่แปลงเพศตอนนี้มันกำลังสับสนทางเพศอยู่อาละวาดใหญ่แล้ว มีทั้ง ตุ๊ดตุ่มมีทั้งตุ๊ดจ้อนตุ๊ดจ้อนก็มีตุ๊ดป้อมป้อมก็มีเออตอนนี้คือยังไม่แสดงตัวเท่าไหร่อ่ะใส่ต่างหูอันเดียวถ้ามันแสดงตัวมันใส่ต่างหูสองข้างเมื่อไหร่นะเจ้เราจะเอาไม่อยู่ต้องรีบกำจัดนะคะอย่าปล่อยค่ะอย่าปล่อย <laughs> พี่เอเชียช่วยกันนะพี่นะเราต้องสยบมันตั้งแต่บัดนี้ตอนนี้กำลังอาละวาดใหญ่แล้ว ไอ้พวกคนที่มันสับสนทางเพศเนี่ยมันกำลังอาละวาดเลยพวกเราต้องช่วยกันสกัดนะคะ จ้าเจ๊ต้องรีบกำจัดนะคะรีบรีบจัดการเลยรีบจัดการเลยตัดไฟแต่ต้นลมตัดเอ้ยอืมนั่นแหละตัดแต่ต้นลม ช่วงนี้กำลังอยู่ในภาวะอารมณ์แปรปรวนอยู่ค่ะเจ้ เนื่องจากว่ายังก้ำกึ่งก้ำกึ่งยังไม่มั่นใจในตัวเองอะนะ ที่ใส่กางเกงเจเจนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเจ้ คือมันพยายามที่จะใส่กระโปรงแล้ว มันพยายามที่ใส่ขาเดียวในขากางเกงเจเจแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้นะ มิสเตอร์ดีหวัดดีค่ะ ที่มันใส่กางเกงเจเจนี่เพราะว่าขากางเกงเจเจมันใหญ่ เวลาใครไม่อยู่มันใส่สองขาเลยค่ะ เออ มันลองใส่เป็นกระโปรงแบบฟิตๆนะคะ มันลองใส่แล้ว แต่ว่ามันเดินไม่ได้เพราะว่าไข่มันมี <laughs> เดินไม่สะดวกค่ะ ดำเนินไม่สะดวก ที่ใส่กางเกงเจเจนี่มันลองแล้ว มันขาใหญ่ไงคะ กางเกงเจเจขามันจะกว้างๆใช่ไหมล่ะ มันก็พยายามสวมเข้าไปแล้ว แต่ว่ามันเดินแล้วมันมันติดไข่ค่ะ ตอนนี้มันกังวลกับไข่มันมันยัง มันสับสนอยู่พี่ ต้องรีบจัดการนะคะ ช่วยกันนะ นู่นเนี่ย ไอ้ต่างจังหวัดก็อีกคนนึง มันมีหลายคนนะ ที่ดาวอังคารนี่ก็มีคนนึง ที่ดาวอังคารตรงเนี้ย ดาวอังคารใกล้ๆเนี่ย มีคนนึง ชื่อบักจอน แล้วก็นู่นน่ะไอ้ต่างจังหวัดอีกคนนึง กำลังอาละวาดเลย สับสนทางเพศใหญ่ กำลังจะเลือกอยู่ว่าจะตัดแหละ แต่ว่ายังไม่มีงบประมาณนะ ก็ต้องรอปศุสัตว์มาก่อน <chuckles>